ลูกใหญ่มาก ถ่ายไปแล้วอะทำไมมันไม่บันทึกให้อะดอกแก่ของเห็ดเผาะ
ขนม เสบียงของเรา
สวัสดีค่ะทุกคน ตื่นเช้ามาวันนี้ขอเคลียร์งานก่อนนะคะ มีงานวาดหนึ่งเล่มนะคะ วันนี้ แล้วก็มีงานปริ้นของแม่แม่อสมนะคะ ช่วงนี้หลังจากวาดงานเสร็จนะคะ ก็เกือบเกือบสิบโมงแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เตรียมตัวไปหาเห็ดกันจ้า วันนี้คุณมัสยาพาไปหาเห็ดผึ้งขมยูคานะคะ เราไปเจอดอกแรกแล้วนะคะ แล้วก็ได้ดอกที่สอง ดอกที่สามนะคะ สรุปป่านี้ได้มาสามดอกนะคะ ทุกคนหลังจากนั้นคุณมัสยาก็พาไปสำรวจป่าเห็ดอีกที่หนึ่งนะคะ แต่ว่าป่านี้ยังไม่ออกนะคะ ยังไม่ค่อยออกนะคะ ยังเงียบอยู่เลยจ้า หาเห็ดได้สามดอกนะคะ ก็หิวซะแล้ว แวะไปซื้อของกินซะหน่อยค่ะ หลังจากนั้นก็ไปอีกที่หนึ่งนะคะ แต่ไปก็ไม่ได้เห็ดอยู่ดีนะคะ ก็เลยขอถ่ายรูปหน่อยละกันนะ วิวสวยมาก หลังจากนั้นก็พากันไปจุดหมายเก่านะคะ ที่เคยไปปีที่แล้วนะทุกคน แล้วแบบโอ้โหว้าวมากเลย นี่เลยนี่เลย มาดูผลงานของพวกเรากันค่ะ ทุกคนทุกคนทุกคน ดูนี่ ดูนี่ ดูนี่
มันก็จะพ้นขึ้นมาอย่างนี้แหละจะโตพ้นดิน
ใหญ่อุ้ย โอ้ยไกลๆ ตรงนี้ด้วย เอ้ย ทุกคนดู คือถ้ามันดินปูดๆใช่ไหม
อืม
มันดินมันเปียกเนาะ มันดูไม่ออกว่ามันแตกหรือไม่แตกไง คือถ้ามันปูดๆขึ้นมาก็คือแบบลองลองลองเขี่ยๆน้อยๆดูแบบอย่าเขี่ยแรงนะ เนี่ยลูกใหญ่มาก
เก่งนะเนี่ย อืม อืมใช่เพราะว่าไอ้ไอ้พวกที่พ้นดินขึ้นมาได้คือ
นี่นี่นี่
คือมันใหญ่
นี่ ก็มัดบอกว่าถ้ามันดินปูนๆอ่ะ ให้ลองดู เขาก็นั่งเขี่ยดินปูนๆนั่นแหละ
อืม
เพราะว่าดินมันไม่ได้ ดินมันไม่ได้แห้งเนาะ มันก็ไม่แตก
อืมดินมันเปียกมันเลยดูยาก
อืม นั่นแหละ นี่ คนดูดอกนี้ นี่ อันนี้คือแก่สุดแล้วนะ
อืมอืม
แล้วก็ปล่อยสปอร์แล้ว ปีหน้าเราก็จะได้มาเก็บอีกนะ อุ้ย
ขาไปหนึ่งจึ๊ก
<laughs> เกือบโดนเนื้อ ไข่ไข่ โว้อู้ไข่จริง
<laughs> ไข่ไก่แล้ว เฮ้ย
เฮ้ย โดนเนื้อมันหรือเปล่า
ไม่รู้เขาถามแต่ไหน
แถวนี้แหละ
อืมเอออันเมื่อกี้แหละ
อู้ใหญ่มาก เดิน เดินกลับวนเวียนมาคืนนะ วนเวียนมาคืน ที่เดิม อู้ อู้ ขูดเนื้อเลย
อืม
อู้ ขูดเนื้อไปหน่อยนึง อู้
อืม
อู้
อืมอืม
ใหญ่
ไข่อยู่ไหมน่ะ
โอ้ <laughs> ถ่ายอยู่
อืม
โอ้ เดี๋ยวไหนทดสอบ โอ้ ใช่
เจอไหม
<laughs> ใช่ มันเป็นเยื่อๆ มันเป็นใยๆอ่ะ
อืม